อ่ะเต็มแล้วพี่ร็อก อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องยูทูบตองร้อยล้อนะครับ แหมมาเจอกับเจ้ามาร์คทรีครับท่านผู้ชม มาร์คทรี ทีมงานเสียหมูครับ เปิดบ่อใหม่นะครับนี่ โอ้ น้ำออกด้วย โอ้ ตอนนี้น่าจะเท่าไหร่นี่ น่าจะ เอส เค ร้อยครับ โอ้ แหมเปลี่ยนฐานยืนใหม่ป่ะ <coughs> อ่ะรองขาหน่อยกันกระดกครับกันกระดก ทีมงานหมูน้ำซิ่งนะ อ่ะอาจจะรอรถดำอยู่ รอรถดำก่อนนะครับรถดำวิ่งน้อยครับวันนี้วิ่งกันสี่คันครับขุดไม่ทัน เออวิ่งไม่ทัน อ๋อโชเฟอร์เราเปิดประตูลงมาแล้วสวัสดีครับ <laughs> โอ้น้ำออกเลยเนาะ ขุดขุดได้ยังไม่ลึกเลยเนี่ยน้ำออกแล้ว
ได้ลึกเหรอ
<laughs> สมมติแต่รถไถดันไม่ได้แหละ <laughs> โอ้ดูดิครับพี่น้อง อืม ตัวนี้กระเลสะนี่เขาเอากี่เม็ดนี่
ใช้ด้านเกิด
อืม กิโยมันเม็ดสระนี่
ยังมันแต่รู้อะไรกี่วัน
อืมจะมาแต่จูแต่จิ้มมาเนาะ อยากได้ลึกอยู่ครับนี่แต่ว่าขุดไม่ได้นะ นี่น่าจะประมาณสามเมตรสองเมตรสองสามเมตรได้มั้งนี่ น้ำออกแล้วนี่ โอ้ <laughs> เปิดบ่อใหม่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวรอรถดำก่อนนะครับ วิ่งก็ค่อนข้างไกล ดูอันนี้แค่เจาะน้ำใสปิ้งเลยครับนี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่กินได้นะครับนี่น้ำอย่างนี้นี่ ถ้าเป็นสมัยผมเด็กน้อยนี่ น้ำออกใหม่ๆอย่างนี้นี่เอาขวดมากรอกกินได้เลยนะครับนี่ ทุกวันนี้ไม่กล้ากินแล้วครับ อันตราย เดี๋ยวรอรถดำมาก่อนแล้วกันครับ อ่ะมาแล้วครับพี่ร็อก หกล้อวิ่งไม่ทันนะครับพี่น้อง อ่ะ ได้เวลาลุยงานต่อแล้วครับ จมาร์คซี อันนี้สอบถามคนขับแล้วนะครับอ่าเป็น เอส เค ร้อยนะครับตัวนี้ <coughs> หน้างานก็เละตุ้มเป๊ะเลยครับนี่ น้ำออกครับนี่ขุดขุดแล้วน้ำออก ถ้าชั้นบนก็ยังพอได้อยู่ครับแต่พอเจอชั้นล่างก็ยังว่าเลย เนี่ยครับ อันนี้คนขับบอกว่ามันหักนะครับนี่มันดินมันสไลด์ลงมาครับนี่ และนี่ก็ลอกลอกของวันนี้นะครับเรารถวิ่งไม่ทันน้ำมันก็ออกเร็วนะครับ นี่ครับ ทำงานยากครับดินแบบนี้ รถไถก็ดันไม่ได้นะ เอาไปเทอัดกองไว้เฉยๆนะครับรถไถก็ดันไม่ได้ ต้องทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งเลยแหละครับถึงจะดันได้ ให้ดินมันแห้งก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นดินทรายนะครับเป็นดินทรายอมน้ำ <coughs> ค่อนข้างที่จะหนักนะครับดินเนี่ย ถ้าใส่ไปพูนๆนี่กว่าจะถึงที่เทนี่ก็ ไอจังหวะรถวิ่งรถขยมนี่ก็ ยุบตัวนะ มันแน่นนะครับ พอไปถึงที่เทก็มองไปเหมือนน้อยแต่ตอนใส่ออกจากบ่อนี่เยอะมากเลยนะ <coughs> ทำงานคล่องแคล่วว่องไวครับ ถือว่าไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็ว ควันก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ครับไมโคร <coughs> ยังถือว่าระบบการทำงานยังดีอยู่ครับ มีแอร์นะครับเห็นแต่เก่าๆอย่างนี้นี่ไม่ธรรมดานะมีแอร์ด้วย อ้าวเต็มแล้วไป เออออกตัวล้อฟรีเลย <laughs> อูแรงครับแรง ไอ้ที่ฟรีไม่ใช่อะไรหรอกครับเหยียบดินเปียกครับดินมันลื่น ดินมันอมน้ำนะครับนี่ มาจะเดก้ามาแล้วครับอ้าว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  <coughs> โอ้จัดแบบเต็มอุ้มเลยครับดินนี้ มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีก็คือแมคโครขุดง่ายครับ แมคโครขุดง่าย แต่ถ้าขุดสระก็ถ้าจะปรับแต่งให้เป็นรูปทรงสระก็ยากเหมือนกันนะ ข้อเสียเขาก็หกล้อครับแบกน้ำหนักเยอะ เพราะดินตัวนี้มันอมน้ำนะครับ ไปหน้างานก็ไปเทรถไถก็ดันไม่ได้ เพราะที่น้ำมันออกเพราะว่าเนี่ยครับฝั่งนู้นนะครับมันมีบ่อน้ำครับมีสระ ถ้าเราขุดฝั่งนี้น้ำก็ออกครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ ยังถือว่าไม่ยังไม่แล้งเต็มที่นะ ยังไม่แล้งเต็มที่ครับ ว่าทุ่งนาบางน้ำพื้นที่ก็ลงขุดยังไม่ได้นะครับยังมีน้ำอยู่ อ้าวเต็มแล้วครับ นี่ต้องพกไม้จิ้มฟันด้วย <laughs> ติดมุงกีเพียบเลยดิน อันนี้ก็ต้องทำแนวสระไปด้วยนะครับ ทำแนวปั้นคู อ่ะ เดี๋ยวเรารอรถดำก่อนนะครับ รถดำวิ่งไม่ทัน <coughs> แหม ดูครับนี่ น้ำไหล น้ำออกเร็วมากครับ นี่เพิ่งขุดเมื่อเช้าเองนะครับนี่ ตรงนี้นี่ อ่ะ เดี๋ยวรอรถดำมาก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยเดก้าคันนี้แล้วกันครับ <coughs> โอ้ ติดมุงกีเพียบเลย <laughs> <coughs> อ่ะเต็มแล้ว เอ้าปึ๊บ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ